Levi's Vintage Clothing ประกาศเปิดตัว Limited Edition ประมาณ สองถึงสาม วันก่อนขาย พอวันขายจริงที่หน้าร้านปั๊บ หมดทันที line up ที่เป็น Limited Edition แบบนี้ของ LVC ปกติเขาจะไม่ขายผ่านทางออนไลน์นะเราต้องไปซื้อผ่านทางหน้าร้านอย่างเดียว แจ็คเก็ตมี สี่ ไซส์ S M L X L นะเข้ามาไซส์ละ สาม ตัว จริงๆ ผมอยากได้แบบเป็นเซตคู่เลยฮะ ก็คือแจ็คเก็ตกับกางเกงมาพร้อมกันเวลาใส่ทั้งตัวแล้วมันแบบดูเป็น Denim suit ดีเออเป็นลุคที่น่าสนใจอะไรเงี้ยแต่ว่ากางเกงไม่ทันก็ไม่เป็นไรฮะได้มาเฉพาะแจ็คเก็ตก็เป็นแจ็คเก็ตตัวนี้แหละที่ผมใส่อยู่นะฮะอ่ะเราแจ็คเก็ตตัวนี้มันน่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ ชื่อเต็มของแจ็คเก็ตตัวนี้ก็คือ หนึ่งเก้าสองศูนย์ Lot สองหนึ่งสาม Jacket นะครับ นี่อย่างจากป้ายเขาอันนี้ก็คือจะเป็นป้ายที่ติดมากับแจ็คเก็ตตอนซื้อนะครับ ก็จะเขียนว่า Levi's Vintage Clothing หนึ่งเก้าสองศูนย์ Lot สองหนึ่งสาม Jacket อ่ะมันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นยังไงอ่าโดยภาพรวมของแจ็คเก็ตตัวนี้จริงๆเขา base จากตัว ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ Jacket นะครับ หรือว่าที่เราพูดกันติดปากว่าเป็นแจ็คเก็ต Type หนึ่งนั่นแหละ ลักษณะของ ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยที่เราจำมาติดตาก็คือจะเป็น one pocket เนาะก็คือมีกระเป๋าแค่ฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายข้างเดียวนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นแบบโล้นๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะ แล้วก็จริงๆแล้ว Type หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ชื่อทางการของแจ็คเก็ตตัวนี้เนาะ คนสะสมคนเล่น Levi's เขาตั้งเหมือนกับเป็นชื่อเล่นให้มากกว่าเพื่อความง่ายในการเรียกอะแต่ว่าชื่อทางการจริงๆก็คือ ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ผมขอย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์คร่าวๆแล้วกันเนาะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของตัวแจ็คเก็ต ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่ามันมีdetail ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจว่าทำไม Levi's ถึงเลือกที่จะเอาแจ็คเก็ตตัวนี้มาทำเป็น LVC line ในตัวปัจจุบัน ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ผลิตออกมาตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยห้า เป็นตัวแรก แล้วก็จบรายการผลิตในปี พันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะครับทำออกมา สี่สิบแปด ปีก็ถือว่า โอ้ค่อนข้างนานครับ ค่อนข้างนานเลย ซึ่งในระยะเวลา สี่สิบแปด ปีนี้ ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็จะมี variation ที่แตกต่างกันไปตามยุคแต่ละช่วงเวลา สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดที่สุดแล้วกันนะครับ ของตัว ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่เปลี่ยนไปตาม generation การผลิตเนี่ยก็คือลักษณะกระเป๋าครับ ตอนแรกสุดเลยจะเป็นกระเป๋า one pocket ที่ไม่มีฝาปิดแบบนี้ จะเป็นกระเป๋าโล้นๆนะครับ แล้วก็ขอบของกระเป๋าว่ามันจะเป็นขอบมน พอระยะเวลาผ่านมาก็จะมีการเพิ่มกระเป๋าแฟบที่เป็นกระเป๋าปิดแบบเนี้ยเนี่ยฝาปิดแบบเนี้ยเพิ่มเข้าไปด้วย พอผ่านมาอีกถึงช่วง World War ทู ก็จะมีการเอาฝากระเป๋านี้ออกไปละคล้ายๆแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว reproduction ของ Real McCoy นะครับที่เขาทำให้เหมือนกับ Pattern World War ทู ช่วงแรกๆ กระเป๋าไม่มีฝาปิด แล้วก็จะมีการเปลี่ยน detail นิดหน่อยอย่างตรงนี้ก็จะเหลือกระดุมแค่ สี่ เม็ดนะครับจากเดิมตัวเนี้ยที่เป็น ห้า เม็ดอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วตัวนี้น่าสนใจยังไงใช่ไหมฮะล็อตสองหนึ่งสาม เราลองมาดูคำว่า ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ กันก่อนแล้วกันเนาะ ห้าศูนย์หก ก็คือชื่อโมเดลของแจ็คเก็ตใช่ไหมครับ ส่วน X สอง ตัวที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นใน ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ บ้าง อย่าง ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ในแจ็คเก็ตก็มีเหมือนกัน X สอง ตัวเนี้ยหมายความว่า extra strong นะฮะ ก็คือเป็นผ้าที่ ทำออกมาแข็งแรงเป็นพิเศษ ย้อนกลับไปในปี พันเก้าร้อย ต้นๆนะฮะ Denim Jacket ถือว่าเป็น workwear jacket โดยแท้จริงนะครับ ยังไม่ได้เป็นแฟชั่น item เหมือนในปัจจุบัน เราผู้ใช้แรงงานตามสาขาอาชีพต่างๆ เขาก็ต้องการแจ็คเก็ตที่มีความทนทานต่อแบบต่อการใช้งานจริงนะครับ สามารถทนการขีดข่วนทนการขาดได้สำหรับ signature ผ้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ของ Levi's เนี่ยครับในยุคนั้นก็คือจะต้องเป็นผ้า raw denim มีความทนทานในการใช้งานสูง เพราะฉะนั้นผ้าก็จะมีออนหรือว่าน้ำหนักที่ค่อนข้างหนา สิ่งที่ตามมาก็คือตัวเนื้อผ้าก็จะมีความแข็งที่ตามไปด้วย แต่ว่าก็จะมีผู้ใช้แรงงานอีกบางส่วนครับ ที่รู้สึกว่า ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ มันแพงเกินไป เขาไม่สามารถซื้อใช้งานได้ Levi's เห็นโอกาสตรงนี้ครับ ก็เลยผลิตลายอีกตัวหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า Lot สองหนึ่งสาม นั่นก็คือแจ็คเก็ตตัวนี้นั่นเองฮะล็อตสองหนึ่งสาม จะออกมาขายคู่กับ ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เลย แต่ว่าจะมีราคาที่ถูกกว่า และสิ่งที่ Levi's ทำก็คือ เขาจะลดสเปคผ้าลงครับ มันจะบางมากกว่า ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นความทนทานในการใช้งานจริง ๆ มันก็จะไม่ทนสู้กับตัว flagship ของแจ็คเก็ตเขาอยู่แล้ว Fast forward กลับมาในยุคปัจจุบันครับ เพื่อนๆ ยังสามารถที่จะหาซื้อตัว ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ในลายที่เป็น LVC หรือ Levi's Vintage Clothing กันได้ ซึ่งเขาก็จะพยายามเลียนแบบกลิ่นอายลักษณะของผ้าในยุคดั้งเดิมของเขาอะนะ แต่ว่าสำหรับชายไทยขี้ร้อนเหงื่อแตกง่ายนะครับ ก็อาจจะรู้สึกว่า LVC ตัวนั้นน่ะมันอาจจะค่อนข้างหนา มันก็เลยย้อนกลับมาแบบนี้ครับว่า เอ ถ้าเราอยากจะได้แจ็คเก็ตสไตล์ ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่ว่าผ้าบางลงแล้วก็ยังผลิตโดย Levi's เนี่ยมันมีoption ไหนอีกบ้าง สิ่งที่ถือว่าเป็นข้อด้อยในแจ็คเก็ตล็อตสองหนึ่งสาม ในสมัยก่อนก็คือผ้าบางลงใช่ไหมครับ แต่ผมว่าในยุคปัจจุบันที่เราใส่ Denim กันเป็นแบบไลฟ์สไตล์ casual clothing ใส่กันลำลองชิวๆในเฉพาะในประเทศไทยที่เป็นเมืองร้อนน่ะการที่เราได้สวมใส่ raw denim ในน้ำหนักผ้าที่มันเบาลง แล้วก็ผ้าบางลงเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เอามาก ๆ เลย จริง ๆ ก็แอบน่าเสียดายนิดนึงว่า Levi's ทำล็อตสองหนึ่งสาม มาเป็นตัว Limited Edition น่ะแต่ว่าก็เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม Levi's ถึงตัดสินใจที่จะนำชื่อ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ล็อตสองหนึ่งสาม มาใช้เป็นหนึ่งในตัว Limited Edition เดี๋ยวเราไปเจาะ detail ของแจ็คเก็ตตัวนี้กันครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับ detail ของแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าที่นั่งคุยกันไปเมื่อกี้ทุกคนสังเกตกันไหมครับว่าแจ็คเก็ตมันไม่มี Levi's Red Tab เลยครับที่เป็นแบบป้าย iconic ของ Levi's ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะเป็นป้ายสีแดงเล็กๆ แล้วก็เขียนว่า Levi's อ่ะทำไมตัวนี้ถึงไม่มี Red Tab อยู่ จริงๆ แล้วสำหรับ Red Tab เนี่ย Levi's เปิดตัวมาในปี พันเก้าร้อยสามสิบหก ครับ เพราะฉะนั้นสำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้ที่ทำ repro มาในยุค พันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติครับที่เราจะไม่เห็น Red Tab บนตัวแจ็คเก็ตเลย การมีหรือว่าไม่มี Red Tab เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่เราสามารถใช้ในการบ่งบอกยุคตัดยุคได้คร่าวๆเลยนะสำหรับตัวแจ็คเก็ต ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือว่า สองหนึ่งสาม นะฮะ จุดต่อมาครับไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตเห็นกันหรือเปล่า ปกติแล้วกระดุมของ Levi's เนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ สอง แบบใช่ไหมครับ แบบแรกก็คือจะเป็นกระดุมก็เรียกกระดุมตันนะฮะเขาจะเป็นแป้นตันๆแบบนี้ครับไง นี่นะครับแป้นตันแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบหนึ่งส่วนอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นตัวนี้กับตัวที่ผมใส่อยู่นะครับ ก็จะเป็นกระดุมแบบ โดนัทนะครับทำไมถึงเรียกว่ากระดุมโดนัทใช่ไหมฮะก็ตาม character ของเขาเลยครับ กระดุมโดนัทเนี่ยมันจะมีรูตรงกลางครับ รูตรงกลางของกระดุมเนี่ยมันสามารถช่วยในการลด cost ของเขาเรียกว่าลดปริมาณของการใช้โลหะในการผลิตกระดุม ทุกคนยังจำได้ไหมครับว่าตัวล็อตสองหนึ่งสามเนี่ยเขาทำมาเพื่อเป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่ซื้อ ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไม่ไหวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น Levi's ก็เลยได้ทำการลด cost จุดที่หนึ่งครับ นั่นก็คือการใช้กระดุมแบบโดนัท ซึ่งตัว detail ของกระดุมก็จะเป็นกระดุมสีดำด้วยครับ ลักษณะของกระดุมที่เป็นโดนัทและเป็นกระดุมสีดำเขียนว่า Levi Strauss and Co แค่นี้ครับเขาผลิตออกมาในแค่ช่วงปี พันเก้าร้อยสอง ถึงปี พันเก้าร้อยยี่สิบแปด ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนแรกเรารู้แล้วว่าแจ็คเก็ตตัวนี้เก่ากว่าปี พันเก้าร้อยสามสิบหก แล้ว ทีนี้ดูจากกระดุมเราได้ช่วงยุคแล้วครับ มาถึงจุดที่สามครับ นั่นก็คือลักษณะของกระเป๋าครับ จากเดิมแล้วเป็นกระเป๋าอย่างนี้ไม่มีฝาปิดนะฮะเขาเริ่มนำกระเป๋าแฟลปมาใช้ครั้งแรกในปี พันเก้าร้อยยี่สิบแปด ครับ เราจะกะได้คร่าวๆแล้วครับว่าแจ็คเก็ตตัวนี้ที่ต่างว่าเป็นแจ็คเก็ตวินเทจจริงๆอย่างเงี้ยน่าจะเป็นปี พันเก้าร้อยยี่สิบแปด เลย เป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่ากระดุมตัวนี้ผลิตครั้งสุดท้ายในปี พันเก้าร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ แล้วก็ Levi's ได้นำลักษณะของกระเป๋าที่มีฝาแบบนี้มาใช้ครั้งแรกในปี พันเก้าร้อยยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าถ้าเป็นแจ็คเก็ตเก่าจริงตัวนี้อาจจะอยู่ในช่วงปี พันเก้าร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ detail อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของแจ็คเก็ตตัวนี้ครับ มันจะอยู่ด้านหลังครับ ป้ายบริเวณคอฮะ เดี๋ยวผมถอดให้ทุกคนดูกันดีกว่า ปกติแล้ว ป้ายตัวนี้ครับ มันจะเป็นป้ายทำจากหนังใช่ไหมครับ ที่เราคุ้นๆกันเนาะ แต่ตัวนี้ครับ ด้วยความที่เป็นล็อตสองหนึ่งสามครับ เขาลด cost ออกมาจาก ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เขาก็เลยเปลี่ยนจากหนังมาเป็นผ้าแทนนะครับ จุดที่น่าสังเกตของตัวนี้ก็คือเขาจะมีสแตมป์ว่า number two ในเมื่อตัวนี้เป็น number two แล้ว แล้ว number one คืออะไรใช่ไหมครับ ทุกคนน่าจะเดาได้ก็คือตัว ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเองครับ ก็คือตัว โอ จี แล้วก็บริเวณใต้ฐานคอจะมีป้ายเล็กๆอีกอันหนึ่งครับ เขียนว่า Made in Japan หรือว่า Fabric in Japan นะครับ เก้า ปี สิบ ปีก่อนใน แอล วี ซี ยังมีตัวที่เป็น Made in ยู เอส เอ อยู่นะครับ ก็ทำกับ Cone Mill ไว้แหละ แต่ว่า Cone Mill ถูกปิดไปละ น่าจะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้น แอล วี ซี ก็ย้ายออกมา โดยความที่ตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับ เขาก็จะมีป้ายเขียนไว้ตรงนี้ครับ อ่า เขียนว่า Limited Edition ทั้งหมด แปดร้อย ตัวที่แจ็คเก็ตตัวนี้ผลิตมา ตัวนี้เป็นตัวที่ เจ็ดร้อยหนึ่ง แล้วก็หมุดที่อยู่หลังกระดุมนะครับ นี่จะมีสแตมป์ว่า สามศูนย์หนึ่งห้า ครับ พบเจอได้แล้วกันเฉพาะ แอล วี ซี ครับ ที่เป็นเวอร์ชั่นทำในญี่ปุ่นเนาะ ผ้าริมสีน้ำเงินครับ เป็น Blue Selvage ก็เท่ดีครับ ปกติก็จะเป็นเห็นรีวายเป็นริมสีแดงเนาะ รวมๆ detail แจ็คเก็ตตัวนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับตัววินเทจจริงๆแล้วอะฮะที่เป็นล็อตสองหนึ่งสามเนี่ย น่าสนใจเหมือนกันนะว่าล็อตสองหนึ่งสามเป็นแจ็คเก็ตที่ หายากกว่า ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ โดยเฉพาะแจ็คเก็ตล็อตสองหนึ่งสาม ที่มาใน config แบบนี้ครับ ก็คือเป็นกระดุมโดนัทสีดำ ไม่มี Levi's Red Tab แล้วก็มีกระเป๋าปิด มันจะเป็นแจ็คเก็ตที่อยู่ในยุคก้ำกึ่งเปลี่ยนผ่านนะครับ จะมีกระเป๋าไม่มีกระเป๋ากระดุม จะเป็นสีเงิน จะเป็นสีดำ ซึ่งสำหรับ collector แล้วนะครับ ยุคเปลี่ยนผ่านเนี่ยจะเป็นยุคที่จะหายากมากที่สุดรูปแบบหนึ่ง ก็เลยคิดว่าทำให้ Levi's ตัดสินใจที่จะเอาตัว Archive ใน collection ของเขาอะใส่ detail มาแบบนี้ แล้วก็ทำเป็น Limited Edition ให้เราได้ซื้อกัน ส่วน detail อื่นๆของล็อตสองหนึ่งสาม หรือแม้แต่ ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็ตามนะครับ จะมีลักษณะที่คล้ายกันก็คืออย่างแรกกระเป๋าอันใหญ่ใบเดียวนะครับ จะมีหรือไม่มีฝาปิดก็ตาม แล้วก็จะมีจีบบริเวณด้านหน้าครับสองฝั่งเลย สังเกตไหมครับว่ามันสามารถอ่ามันสามารถขยายได้ครับ Levi's เขาคิดเผื่อคนใส่ไว้ครับว่าถ้าวันหนึ่งคนที่ซื้อแจ็คเก็ตเขาไปแล้วน้ำหนักเพิ่มเนี่ยจะใส่แจ็คเก็ตเขาไม่ได้ เขาก็เลยทำการเหมือนพับผ้าไว้ แล้วก็เย็บเย็บไว้บางๆเองครับสามจุดมันสามารถตัดออกได้นะครับ ถ้าตัดออกเนี่ยมันก็จะเป็นการขยายผ้าชิ้นหน้าน่าจะเกือบเกือบสองนิ้ว เป็นการเก็บ detail แล้วคิดเผื่อคนใส่ที่แบบเออเจ๋งดีนะ เจ๋งดี ยังมีอีก detail จุดหนึ่งก็คือบริเวณด้านหลังครับ หรือว่า buckle back ครับ นี่ ตรงเนี้ยเราสามารถดึงเข้าให้ตรงบริเวณเอวอ่ะมันกระชับเข้าได้ จะกระชับเข้าได้หรือจะปล่อยออกก็ได้นะ ตอนนี้ผมดึงเข้าไปนิดเดียวนะครับ มาถึงตัวเนื้อผ้ากันบ้างครับ ตัวเนื้อผ้าเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ผมตัดสินใจที่จะซื้อแจ็คเก็ตตัวนี้เลยนะครับอ่าเพราะว่าเป็นผ้าที่มีน้ำหนักเบาลง แต่ว่ายังเป็น raw denim อยู่เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ดูในกล้องอาจจะนึกไม่ออก แต่ผมจะลองเขย่า แล้วก็กำตัวเนื้อผ้าตัวนี้ให้ดูนะครับ มันจะมีความหนาครับ เดิมแล้ว ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่ะ ผ้ามันจะหนาแบบนี้แหละ ก็คือต้องทนรอยขีดข่วน ต้องทนการใช้งานหนักได้โดยที่ผ้ามันไม่ขาดนะครับ เนี่ยออนมากกว่าก็จะดูแข็งๆหน่อย ตัวนี้ผมผ่านน้ำมาสองครั้งนะครับ ก็จะใส่ในไทยก็จะร้อนนิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้ล็อตสองหนึ่งสาม ตัวนี้ผมก็ผ่านน้ำมาแล้วแต่ผ่านแค่รอบเดียวเนาะ คือพอซื้อมาวันแรกปั๊บผมเอามาลงน้ำเลย อ่ะเดี๋ยวมาเจาะ detail ให้ฟังกันอีกทีหนึ่งจุดนี้น่าสนใจครับ ผ้ามันดูพลิ้วๆ มันนิ่มๆอะครับ ใส่สบายมากๆครับ เป็น raw denim น้ำหนักเบาที่สามารถใส่เป็นแบบ everyday แบบ daily use daily wear ได้เลยสำหรับการใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าเราไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานที่ต้องการเสื้อผ้าที่แบบสามารถทนรอยขีดข่วนหรือว่าทนสมบุกสมบันได้ขนาดนั้นเนี่ย ผ้า Denim แบบนี้มันตอบโจทย์กับการใส่ในเมืองมากๆเลยครับ ใส่สบาย น้ำหนักเบา แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ เป็นจุดแข็งของผ้าตัวนี้เลย ในขณะที่สมัยก่อนถือว่าเป็นจุดด้อยของแจ็คเก็ตล็อตสองหนึ่งสามสำหรับลักษณะของ fitting นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือว่าล็อตสองหนึ่งสาม ก็ตามจะคล้ายกันครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่า boxy fit ครับ boxy fit ก็คือลักษณะของแจ็คเก็ตมันจะมีพื้นที่ให้เหลือสำหรับการขยับตัวได้เยอะมากๆครับ ทุกคนอย่าลืมกันนะว่าในยุคนั้นนะฮะปี พันเก้าร้อย ต้นๆเนี่ยหน้าที่ของ Denim Jacket ก็คือเป็น workwear จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องออกแบบ pattern มาให้คนสวมใส่สามารถขยับตัว ได้สบายไม่ติดขัด แต่ขณะเดียวกันแจ็คเก็ตก็ต้องมีความสมบุกสมบันทนการใช้งานได้สูงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแจ็คเก็ตจะไม่ได้มีการ slim เข้ารูปเลยครับ เน้นการสวมใส่ที่ต้องขยับตัวได้สบายมากที่สุดนะครับ ไม่ได้เน้นว่าต้องมีเห็นชงเห็น shape อะไรเนาะ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าความยาวของแจ็คเก็ตตัวนี้มันจะค่อนข้างสั้น อันนี้คือกางเกงที่ผมใส่ปกตินะก็ถือว่าเป็นเอวค่อนข้างสูงแล้วแหละนะครับ นี่สะดือผมอยู่ตรงนี้นะครับ แจ็คเก็ตตัวนี้ เอ่อยาวเลยขอบกางเกงมาไม่ได้เยอะนะครับ นิดเดียว มันจะเป็นความยาวที่คล้ายๆกับตัว Lee Rider นะครับ Lee หนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ Rider ซึ่งก็จะเป็นปกติของแจ็คเก็ตในยุคนั้นเลยครับ เรื่องความยาวเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ใส่กางเกงไม่ได้เอวสูงเนาะ ผมลอง ดึงลงมาให้ดูนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ แจ็คเก็ตมันก็จะจบอย่างนี้ครับ เอ่อ ความยาวแจ็คเก็ตมันจะลอยๆเหนือกางเกงนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆใส่กางเกงเอวไม่ได้สูงกันก็อาจจะเป็นปัญหา อาจจะต้องเพิ่มไซส์อ่ะหัวข้อถัดมาเรามาคุยเกี่ยวกับ sizing ของแจ็คเก็ตตัวนี้กันดีกว่าสำหรับตัว Levi's แอล วี ซี ทั้งหลายนะครับ จะมีสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนซื้อก็คือเนื้อผ้า raw denim มันสามารถหดได้ครับ Levi's เขาเรียกว่า shrink to fit นะครับ ก็คือจุ่มน้ำเพื่อให้มันหด เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนซื้อเราต้องทะเลาะกับตัวเองให้เสร็จก่อนนะครับว่าจุ่มน้ำหรือไม่จุ่ม หรือว่าถ้าจุ่มแล้วเนี่ยจะจุ่มในเลเวลไหน เพราะว่าตัวผ้า Denim แบบนี้มันจะสามารถหดได้มากน้อยต่างกันขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงที่เรา treat มันทีหลัง หลังจากที่เราซักมันแจ็คเก็ตตัวนี้ไซส์ที่เข้ามามันจะเป็นไซส์หยาบๆเท่านั้นเองนะก็เป็นแบบ S M L เอ็กซ์ แอล ผมใส่แจ็คเก็ตตัวนี้ได้ทั้งไซส์ M แล้วก็ L ครับสำหรับตัวผ้า raw denim ของ Levi's ที่มีเขียนว่า shrink to fit เนี่ยครับหลังจากที่เราผ่านน้ำไปแล้วเนี่ยสัก สอง หรือ สาม ครั้งเนี่ยฮะความยาวของแจ็คเก็ตมันจะสั้นขึ้นกับแคบลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสมมุติว่าแจ็คเก็ตตัวนี้รอบอกประมาณ สี่สิบหก นิ้ว หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหายไป สี่จุดหก นิ้ว ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับหดได้เยอะมากจาก สี่สิบหก ลบ สี่จุดหก ก็เหลือประมาณแบบ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคิดก่อนนะครับคิดก่อนซื้อว่าอ่ะพอเราซื้อแจ็คเก็ตมาแล้วเนี่ยเราจะซักมันยังไงความรู้สึกตอนผมใส่ไซส์ M ก็ยังเป็นแจ็คเก็ตที่มีพื้นที่เหลือค่อนข้างดีอยู่แต่ถ้าผ่านน้ำแล้วเนี่ยผมกังวลว่ามันอาจจะพอดีตัวเกินไปนิดหนึ่งเพราะว่าจุดประสงค์ของ สองหนึ่งสาม กับ ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ย มันต้องเป็นแบบ boxy fit ที่พื้นที่เหลือแบบค่อนข้างเยอะครับคือขยับตัวแล้ว ต้องสบายให้ได้มากที่สุดตอนนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเอาไซส์ M มาเนี่ยพอผ่านน้ำไปสัก สองสาม ครั้งแล้วอ่ะมันอาจจะกลายเป็นแจ็คเก็ต slim fit ตัวหนึ่งไปซึ่งก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงดูไม่เข้ากับจุดประสงค์ของความเป็นล็อตสองหนึ่งสามอะไรแบบเนี้ยทีนี้มาถึงไซส์ L ครับไซส์ L เป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปตอนผมลองหน้ากระจกให้ดูครับไซส์ L เพื่อนๆเห็นว่า อ่าไหล่ตกค่อนข้างเยอะ พื้นที่บริเวณอก เหลือค่อนข้างเยอะ ความยาวแขนยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ความยาวแจ็คเก็ตเองก็ค่อนข้างยาวครับ จะยาวกว่านี้อีก ตอนที่ผมอยู่หน้ากระจกเนี่ยผมก็คิดแล้วว่า เอ๊ะ อ่า อย่างเงี้ย เราจะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ตัวแจ็คเก็ตมันสั้นลงมาอยู่ในจุดที่เราต้องการ แล้วก็ความกว้างเนี่ยหดเข้ามาอยู่จุดในจุดที่แบบกำลังโอเคนะครับ ก็กะไว้เอาคร่าวๆครับ สุดท้ายเลยเลือกไซส์ L มา สิ่งที่ผมทำก็คือผมอยากให้แจ็คเก็ตตัวนี้มันสั้นมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็หดเข้าอีก ผมเอาแจ็คเก็ตตัวนี้เข้าเครื่องซักผ้าเลย ปกติความรุนแรงของการ treat Denim เนี่ยมันจะมีหลายระดับเนาะ เอาแบบง่ายที่สุดก็คือใส่แบบ raw denim ก็ได้ครับ ใส่แบบไม่ต้องซักอะไรเลย ก็จะเป็นอีก character หนึ่ง ซึ่งดั้งเดิมเดิมๆทีแรกของเขาแล้วว่ามันก็เป็นผ้าที่ไม่ได้หนาอยู่แล้วครับ เราสามารถใส่แบบนั้นได้ แต่ผมอยากให้มันนิ่มขึ้นกว่านี้อีกครับ ผมเป็นคนที่ไม่สามารถใส่ raw denim ได้จริงๆครับ แข็งเกินไปหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็ต้องผ่านหนึ่งน้ำ เพราะฉะนั้นหนึ่งน้ำที่เราจะผ่านเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันออกมาได้พอดีตัวมากที่สุด วิธีแรกก็คือจุ่มน้ำเนาะ ก็คือเราเปิดน้ำใส่กระมัง เอาแจ็คเก็ตแช่ไว้ประมาณสัก สี่สิบห้านาที hang to dry หรือว่าแขวนไว้ให้มันแห้ง วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำให้แจ็คเก็ตมันหดน้อยที่สุดแล้ว แล้วก็สีเปลี่ยนน้อยที่สุด แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่พอสำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับ ก็เลยมาวิธีที่สอง วิธีถัดความหนักหน่วงถัดมานั่นก็คือเอาเข้าเครื่องซักผ้าครับ เข้าเครื่องซักผ้าในที่นี้ผมไม่ได้เอาไปปั่นจนมันแบบอุ้ยอย่างนั้นนะ คือเราตั้ง setting เครื่องซักผ้าให้มันอยู่ในโหมด delicate นะครับ ก็คือซักผ้าบอบบาง แล้วก็ให้ใช้น้ำเป็นน้ำเย็น ความแรงในการปั่นนี่คือเราถ้าปิดได้ปิดเลยนะครับ ก็อยู่ในเครื่องซักผ้าประมาณ สี่สิบห้า นาทีนี่นะครับ ผลออกมาก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็นแจ็คเก็ตที่หดสั้นขึ้นมาเยอะจริงๆครับ เราสังเกตบริเวณปลายแขนตอนนี้นะ มันพอดีแขนผมเป๊ะเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนแรกอ่ะมันยาวมาถึงนี่ เนี่ยมันยาวอย่างนี้เลยครับ ถึงง่าม ง่ามนิ้วโป้ง ง่ามนิ้วชี้เลย มันสั้นขึ้นมาประมาณแบบสองนิ้วกว่าๆ ความกว้างของแจ็คเก็ตเหมือนกันครับ ตอนแรกอกมันจะแบบโอ้ยเหลือเยอะมาก ไหล่เห็นได้ชัดเลยว่ามันไหล่ตกมาก อันนี้มันก็หดเข้ามาครับ ยังเป็น fitting ที่ผ้าเหลืออยู่ประมาณนึงนะ ก็คือแบบมันไม่ได้ clean จัดอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เป็นลุคที่กำลังสวยสำหรับแจ็คเก็ตที่มีทรง boxy แบบเนี้ย พื้นที่บริเวณเอวก็ค่อนข้างเหลือครับนี่ จะเหลือประมาณเนี้ย ก็ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะสำหรับแจ็คเก็ตอื่นๆ แต่สำหรับ boxy fit ผมว่ากำลังโอเคนะครับกำลังสวย มันก็จะเป็นการกะประมาณนะครับ แล้วก็เราต้องคุยกับตัวเองให้เสร็จก่อนก่อนซื้อนะครับ ว่าเราจะเอา raw denim แบบเนี้ยมา treat ต่อยังไง เพื่อให้ได้ fitting ที่เหมาะกับเราที่สุด เป็นความเสี่ยงหนึ่งในการซื้อ raw denim แล้วก็เอามาผ่านน้ำแต่ว่าผมว่ามันเป็นความสนุกเลยแหละ เพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วมันได้ fitting ที่เราคิดไว้ในหัวตั้งแต่แรกอ่ะมันถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จที่เออมันให้ความรู้สึกที่สะใจดีนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีฮะ